ไปแหมหนึ่งข่าวนะเจ้าเนาะมีไฟไหม้นะเจ้าอาคารเก็บของเก่าท่ามกลางสายฝนภายในโรงเรียนกลางเมืองลำปางของเฮานะเจ้า เวลา 18:30 น.ของวันที่22สิงหาคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งฝายลำปางนะเจ้าเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยต้นธงชัยลำปางเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยลำปางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลต้นธงชัยเข้าทำการระงับเหตุเพลิงไหม้หลังรับแจ้งเหตุนะเจ้าว่าเกิดเพลิงไหม้ห้องเก็บของภายในโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางนะเจ้าต้นธงชัยศึกษาถนนลำปางใจโฮมพื้นที่ตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง จุดเกิดเหตุนะเจ้าเป็นห้องเก็บของเก่าพบกลุ่มควันนะเจ้าเป็นกลุ่มควันไฟจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงตีลุกโหมไหม้ท่ามกลางสายฝนตีตกลงมาตลอดเวลาใช้เวลาประมาณ15นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะเจ้าโดยพบว่าไฟได้ไหม้เอกสารซึ่งก็เป็นกล่องกระดาษเก่าภายในห้องดังกล่าวตัว สอบสวนนะเจ้าก็ทราบว่า ก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ภายในโรงเรียนได้เห็นกลุ่มควันไฟเนี่ยลุกไหม้เป็นจำนวนมากหลังจากนั้นนะเจ้าก็ได้นำถังดับเพลิงมาฉีดแต่ควบคุมนะเจ้าดับไฟไว้บ่ได้ก็ได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุเบื้องต้นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนระอุภายในห้องเก็บของหลังจากนั้นนะเจ้าก็ได้เกิดควันไฟลุกไหม้ประกอบกับกระดาษนั่นน่ะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วนะเจ้าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปโดยนะเจ้าเนาะดีว่าบ่มีภัยได้รับอันตรายนะเจ้าเนาะจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้โดยถึงแม้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องก็สามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้เราก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะเจ้า